ครับวันนี้ผมอ้ายดินดำครับ มา โอ้โหขออภัยครับขออภัย อ๋อ วันนี้มานี่เลยครับ มาหายายน้อย เอา โซลาร์เซลล์มาติดตั้งให้ครับ นี่ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณแล้วก็พาไป นี่ครับ พาไปเบิกเงินมา1,000นะครับ มาซื้อของให้ไว้แล้วก็ไว้ลูกชายใช้200 บาท นะครับ แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือนี่จะไปให้พี่ฝากอสมซื้อข้าวมาให้ทุกเช้านะฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ สมทบทุนช่วยยายน้อย นะครับ วันนี้มีแสงสว่างแล้วครับ รีโมทอยู่ไหนไม่รู้ รีโมทอยู่กับพี่ไหม รีโมทมาเนี่ย ทดสอบไฟให้เรียบร้อยแล้วครับ ไอ้ดำขึ้นไปติดตั้งให้เรียบร้อยครับ ดู โซลาร์เซลล์ ทดสอบกัน เนี่ยฮะ เรียบร้อยยายน้อยมีไฟ แล้วตอนกลางคืนมีเพื่อนไก่ <laughs> โอเคนี่ไว้ให้ลูกชายดูแลนะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดมีอะไรที่มอบให้ยายน้อยก็ส่งผ่านผมก็ได้ครับ หรือว่าท่านจะมาเองก็ได้ครับ อยู่ที่ชุมชนธาตุดุมเนี่ยฮะก็ช่วยเหลือกันครับคนไทยนะฮะอย่าคิดมากนะฮะไม่ต้องดราม่าฮะว่า <laughs> จะมีหน่วยงานอะไรมาช่วยแต่ผมช่วยด้วยใจ นะครับ อยากจะช่วยก็ช่วยครับ โอเคขอบคุณทุกท่านที่ช่วยเหลือและก็ติดตามครับขอบคุณครับ